สวัสดีครับ ผมปืนครับ เป็นวิศวกรอยู่แท่นขุดเจาะ นานๆจะกลับห้องทีนึง ทีนี้กลับมาทุกทีไม่ร้อนทุกทีเลยห้องนะครับ ถ้าไม่เปิดแอร์อยู่ไม่ได้ คอนโดนี้เป็นคอนโดใหม่ ผมเพิ่งเข้ามาอยู่ ก็วิวสวย อันดับแรกเลยที่เลือก ฝั่งนี้เลยวิวครับ แต่ว่าสังเกตดูเนี่ยคือตอนบ่าย บ่ายสามเนี่ยแดดส่องมา อุณหภูมิแม่งร้อนชิบหาย วันก่อนไปเดินห้าง ก็คิดอยู่นะว่าจะเอาดีไม่ดี พัดลมตัวเนี้ย เห็นเขาโฆษณา ก็ลองเข้าไปคุยดู สุดท้ายแม่งซื้อมา เขาบอกว่าอย่างเดียวเลยคือประหยัดกว่าแอร์10 เท่า อุณหภูมิแม่งทำได้เหมือนแอร์เขาบอก ราคาก็ 7-8 พัน ซึ่งเอาวะ ถ้าเทียบกับค่าแอร์ อันนี้วันนี้จะมาให้ดู ว่าข้างในมันทำงานยังไง ได้ใช้ไปบ้างแล้วว่าลมมันเย็นหรือเปล่า ซึ่งก็เย็นเย็นอยู่แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าอุณหภูมิที่มันเย็นลงมา ถึงกับที่เขาบอกหรือเปล่า อ่ะทีนี้มาดูกันว่าไอ้พัดลมที่ได้มาเนี่ยข้างนอกข้างในมันจะเป็นยังไงทำงานแล้วมันจะได้ขนาดไหน แล้วว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะวัดด้วยว่ามันจริงหรือเปล่า เริ่มจากเฮ้ยมึงถ่ายกูดิเชี่ย
ทำไมไม่เปิดแอร์ข้างล่างเนี่ยร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทดสอบอันนี้แป๊บนึง อันนี้แผงคอนโซลข้างหน้า แผงคอนโซลข้างหน้าก็มี Masterkool ปุ่ม power speed 1 2 3 swing cool humid control ตัวนี้ไฮไลท์ แล้วก็โอโซน อันนี้เป็นตะแกรงกรองอากาศ กรองหยาบ
หมายถึงสกปรกมันจะมาอยู่ตรงนี้เหรอพี่
ถือไว้ อันนี้มันกรองสกปรกได้ชิ้นใหญ่ๆไง น่าจะเป็นพวกฝุ่นผงตัวใหญ่ๆ ไอ้ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวใส่น้ำ เพราะว่าข้างล่างมีน้ำ แล้วก็เป็นหลอดแก้ว มีหลอดแก้วตัวนี้เอาไว้มาเอ้ยเจ็บบิด
อ่ะพี่ตรงนี้คือเอาทำอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นตัวเดนน้ำทิ้งเขาบอกว่าหลังจากใช้งานต้องเดนน้ำทิ้งเพราะน้ำมันจะสกปรก
อ๋อ อ๋อคือถ้าสมมติว่าหนูเปิดอันนี้น้ำในนี้ก็ไหลลงมาออกตรงนี้เหรออ๋อ
ไหลออกไงเวลาเรา ก็น้ำมันจะวนอยู่ในนี้แหละ มันไม่ไปไหน ทีเนี้ยวนไปวนมา มีฝุ่นมีอะไรมันก็สกปรกไง บางทีเวลาเราจะทำงานเราจะทำความสะอาดอะไรก็ถอดอันเนี้ยเดนน้ำทิ้งไป อ่ะทีนี้มาดูข้างใน เราถอดดู เฮ้ยไปเอาผ้ายางหน่อยหมิง ใช้มือถอด เฮ้ย นี่ ผ้ายางเนี่ยไม่เข้ามามึงถ่ายหรอกไอ้สัตว์ถ่ายกูนี่
วางตรงนี้เหรอพี่
โอเค ต้องถอดตัวนี้ก่อน อันนี้แผงใหญ่ไว้กันข้างหลัง ว่าเปลี่ยนได้เลยวะ อ้าวพระเอกของเรา จุดขายของเขา ตัวนี้เป็นแผ่นกระดาษ สังเกตดูจะเปียกแล้ว เปียกเพราะว่าตอนเราเปิดใช้งานเราเปิดไอตัวคูณไง คือไอลมเย็นเนี่ยไม่มาจากตรงนี้แหละ แล้วก็น้ำที่ผ่านกระดาษแล้วก็จะไหลลงล่างก็วนกันอยู่อย่างเงี้ย คือเวลาเราใช้ไปอ่ะน้ำมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเลเวลตรงนี้มันจะลดลง เพราะอะไร เพราะว่าน้ำอ่ะมันโดนอากาศพาออกไปข้างนอกด้วย ปิดกลับ เดี๋ยวมาลอง test กันดู มา ตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อนชิบหายนะครับนี่เลย ตัววัดอุณหภูมิตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่35องศาความชื้น71ร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรประเทศไทยปัจจุบัน ทีนี้เดี๋ยวผมไม่ไหวแล้วขอเปิด test ตัวนี้เลยแล้วกันว่าเฮ้ย ว่ามันจะ work ขนาดไหนครับดูดิว่ามันจะทำได้อย่างที่เขาบอกหรือเปล่าว่า 10-15 องศาแล้วก็ความชื้น control ได้นะเดี๋ยวตัวเนี้ยผมซื้อลงทุนซื้อมาเดี๋ยวเอาเป็นตัววัดว่าอุณหภูมิในห้องเท่าไหร่อุณหภูมิที่ออกจากตรงปากพัดลมเท่าไหร่
อือฮึ
ถือไว้ เปิดแล้ว ยังไม่มีเสียงอะไรเลยมีแต่เสียงพัดลม ลองไปดูนั่งหน้าดูว่าเย็นไหมเย็นปะมึงอะเย็นปะ ยังวะ
ตอนนี้มีแต่ลม
เดี๋ยวกด ฟังก์ชัน cool ตัวนี้นะครับ
ครู
มึงไว้ข้างหลัง ได้ยินเสียง น้ำไหล น้ำไหลป่ะครับได้ยินเสียงน้ำไหลเพราะว่าพอกด cool ปุ๊บปั๊มน้ำทำงาน คือปั๊มมันจะปั๊มขึ้นไปข้างบนผ่านรางน้ำข้างบนก็สเปรย์น้ำลงมาตามในแผ่นกระดาษ แล้วก็พัดลมที่มันยังดูดอากาศตามปกติดูดอากาศเข้าไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับกระดาษที่เปียกน้ำข้างหน้าเย็นกว่าไหม
เย็นแต่ยังไม่มากเท่าไหร่
มันต้องใช้เวลาว่า ปิดทำไม
กดผิด
อันนี้เดี๋ยวขอเปิดเป็นเบอร์3แล้วก็สวิง humid control โอโซนจัดเต็ม นี่ครับทุกปุ่มสว่างหมดไอ้ตัวนี้เป็นรูอะไร
รูความชื้นหรือเปล่า
<laughs> รู้เว้ย รูความชื้น
รู้
รูตัวจับความชื้น
ใช่พี่เออ
ใช่ใช่ เฮ้ย นี่ เอางี้ครับพัดลมเปิดไปแล้ว หน้าต่างปิดหมดแต่ว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าม่านต้องปิดหรือเปล่านี้อุณหภูมิตอนนี้มัน35ขอสักชั่วโมงนึงแล้วมาดูอีกทีว่าทั้งอุณหภูมิและความชื้นอ่ะ มันจะลงมาหรือว่ามันจะมากขึ้นสักขนาดไหน บราโวนะครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปผมกลับมาพร้อมกับข้อเท็จจริงไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่า พัดลมตัวเนี้ยทำให้ห้องตอนเนี้ยมันอุณหภูมิลงได้เท่าไหร่นะครับนี่เฮ้ย ไอ้ตัวนี้สังเกตดูเมื่อกี้อยู่ที่35 34นะครับไอ้ตัวนี้ไม่ต้องตกใจ in temp ก็คืออุณหภูมิที่มัน detect จากข้างหลังคืออุณหภูมิในห้องโดยรวมแล้วก็ไอ้ตัวที่2 out temp คือตัวนี้ว่าเราจะเอาไปอยู่ตรงไหน สังเกตดูตอนเนี้ยผมเอามาอยู่นอกจอพัดลมเนี่ยมันก็ยังอ่านได้27แต่เดี๋ยวผมจะเอา นั่นก็คืออะไร อุณหภูมิเซ็นเซอร์27ห้อง28นั่นคืออุณหภูมิ ในห้องเนี่ย ถ้าพูดตามภาษาของผม equivalent ครับก็คืออุณหภูมิในห้องเท่ากันหมดแล้วนะครับอุณหภูมิตอนแรกมัน35ตอนนี้ลง 28.6 26.5 นี่คือประมาณ 7-8 องศา
อือฮึ
7-8 องศาก็โอเค อ่ะ เข้าช่วงจบแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าตัวเนี้ย อุณหภูมิมันทำได้ ประมาณ พูดคร่าวๆคือ10 องศา ทีนี้ ตัวโอโซนเนี่ยทำงานตลอดนี้วัดไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันสวิงทำงานได้ก็ใช้ได้อยู่ ทีเนี้ยเอารวมๆอ่ะ ผมว่าโอเคตัวเนี้ยใช้แทนแอร์ได้บ้างนะ โอเคปะ
โอเคโอเคในระดับหนึ่งโอ้ย
ยกให้เลย ยกไปเลย
ค่ะเอาไปเลยเหรอ
ทีนี้ขอร้องว่า
ให้หนูขนไปเลยนะ
ไม่ก็นี่ไงใช้กลางวันอ่ะอาจจะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันประหยัดไฟกว่าแอร์ ทีนี้กลางคืนจะไปนอนในห้องนอนก็ได้นะ โอเคงั้นก็จบตรงนี้นะครับขอบคุณมาก